กับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าว ไมชาเนลแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้จะ พาทำ วิธีการเอา แบต ออกจากกล้อง GoPro นะครับผม คือตอนนี้ พบปัญหานะครับ GoPro แบตบวมนะครับผม แล้ว แบตบวมเอาออกไม่ได้นะครับ วิธีการเอาออก จะเอาออกยังไงนะครับผม อันนี้เจอมากับตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเอาออกแบบง่ายๆนะครับ ท่านใดที่เจอเหมือนผมสามารถดูคลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะ ขั้นตอนที่หนึ่งปลดทุกอย่างออกมาเลยนะครับ นี่นะครับเอาขานี่เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นแบตที่มันบวมนะครับ นี่นะครับ แบตบวมอย่างเดียวไม่พอนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้หลุดด้วยนะครับ ที่ดึงนะครับ ที่ดึงในตูด ตูดของแบต GoPro นะครับ มันจะมีไอ้นี่ดึงนะครับ ตรงนี้นะ รูตรงนี้นะครับ คือมันบวมแล้วมันเอาออกไม่ได้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าเกิด อันนี้หลุดออกมานะครับ เคาะ พยายามเคาะนะครับ เคาะยังไงก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่า แบตของเขาบวมแล้วนะครับผม นี่นะ ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือ มีเดียมอสนะครับ เอาไว้ เอาไว้แปลงนะครับ แปลงใหม่นะครับผม แปลงใส่ไมค์นะครับ นี่นะ จะเป็นรูไมค์ ไมค์ไร้สายนะครับ นี่ รูกลมๆอย่างนี้นะครับ แกะอันนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่ไมค์นะครับ มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น GoPro สิบสอง นะครับ ไซส์เองนะครับผม เพิ่งเจออาการมาหลังจากไป เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ คือจริงๆรู้อยู่แล้วแหละครับว่า แบตมันบวมนะครับ แต่เราก็ยังฝืนเอาไปใส่ในกล้องนะครับ มันก็เลย เกิด เป็นอาการแบบนี้นะครับ นี่จะถอดออกมาให้ดูนะครับ ดึงออกมาแล้ว อันนี้หลุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ในนี้นะครับผม แล้วมันก็หลุดเลยนะครับผม คือจริงๆรู้อยู่แล้วว่าแบตมันบวม แต่ก็ยังฝืนเอาไปใส่นะครับ พอผมเห็นมันหลุดแล้วตกใจมากนะครับ เคาะก็ไม่ออก ดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับ กว่า กว่ามันยิ่ง ถ้าเก็บไว้ในนี้นานมันยิ่งจะบวมขึ้นบวมขึ้น ต้องถอดออกมาเก็บไว้ข้างนอกนะครับ หลังจากที่ถ่ายเสร็จนะครับ ต้องถอดแบตออกมาจากตัวกล้องนะครับ ไม่งั้นแบตมันจะเอาออกมาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ วิธีการเอาแบตออกมาจากกล้อง GoPro นะครับ อันนี้เอาเข้าไปแล้วนะ แบตก้อนนี้เริ่มมีอาการบวมนะครับผม เคาะไม่ออกนะครับ เคาะยังไงก็ไม่ออก ที่ดึงก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมนะ ตัวดึงมันหลุดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวดึงมันหลุดออกมาจากนี่นะครับ วิธีการก็คือง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ของทุกคนน่าจะมีติดตัวนะครับ นั่นก็คือแหนบนะครับผม แหนบนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับ มันจะมีรูเฉียงๆอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ ดูดีนะครับท่านผู้ชมนะ แหนบนะ แล้วก็ดึง นี่นะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ ง่ายๆนะครับผม เนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับผม ไม่ได้ ไม่ได้อะไรไปดูคนอื่นมานะ ประดิษฐ์แบบเห็นพอเห็นมันมีรูแล้วก็เลยหาอะไรแหลมๆแหย่เข้าไปนะครับ ตอนแรกกลัวมากกลัวมันจะระเบิดนะครับผม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเก็บไว้นาน มันยิ่งจะบวมขึ้นบวมขึ้น เดี๋ยวมันจะทำให้ตัวกล้องของเราเสียหายนะครับผม เราต้องถอดออกมาเก็บไว้นะครับ นี่จริงๆแล้วแบตมันบวมจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้โกหกนะ เนี่ย ถ้ามันไม่ ไม่บวมเคาะมันก็จะออกนะ นี่นะครับ สอดเข้าไปนะครับ ทำให้มันแน่นๆนะ มันงอนิดนึงนะครับนี่นะ แล้วก็แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปรูมันจะมีรูเฉียงๆนะ แล้วก็ดึงออกมา เคาะก่อนนะครับ เคาะก่อนค่อยดึงนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม วิธีการเอาแบตที่บวมออกจากกล้อง GoPro นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ทีแรกผมคิดว่าจะเอากาวสองหน้านะ ติดตรงนี้นะครับ ติดติดแล้วก็ดึงออกมา ดูทรงแล้วมันไม่น่า work นะครับ เพราะว่ามันน่าจะแน่นนะครับ ก็เลยเอานี่แหละครับ แหนบนี่แหละครับ สอดเข้าไปในรูนี้นะ แล้วก็ดึงออกมานะครับผม ก็นี่แหละครับผม ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาให้ผู้ชมที่ใช้กล้อง GoPro ได้ดูกันนะครับผม คิดว่าถ้าเกิดทุกคนมีกล้อง GoPro น่าจะเจอปัญหานี้นะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม